อายิแพนด้ามาอยู่บนซองใหม่แล้ว นี่ไง อายิโนโมโตะโฉมใหม่ เปลี่ยนซองแล้ว
อร่อยเหมือนเดิมเลย
อายิโนโมโตะโฉมใหม่
หัวใจสำคัญในการเรียนรู้ของลูกอยู่ตรงไหน ให้เขาฝึกฝนทานอาหารหลากหลายครบห้าหมู่ และเสริมโภชนาการเขาด้วย ไฮ คิว Plus Super Gold พร้อม ห้า สารอาหารที่มีประโยชน์ เรียนรู้ให้หลากหลาย นี่แหละหัวใจสำคัญ ไฮ คิว Plus Super Gold
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Max Force Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
ใครอ่ะ สวัสดีทุกคน
ผมจ่ายครับ
อ่ะนี่คุณภาพของจริง สกัดจากเมล็ดกาแฟของแท้ กาแฟจริง เบอร์ดี้อร่อยแท้ทุกเทส
ฟันดูขาวหลอดเขียว
ฟันเสียวหลอดชมพู
ยาสีฟันเจเดนหลอดเขียวช่วยฟันดูขาวปากหอมยาวนาน
หลอดชมพูช่วยลดเสียวฟัน
แค่เปิดใจก็ติดใจ ยาสีฟันเจเดนจากจุฬาเฮิร์บ
สัมผัสใหม่กันแดดสุด fresh ใหม่ Garnier Super ยู วี Cooling Water Gel เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกผสานวิตามินซีช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดและให้ผิวดูกระจ่างใส รู้สึกสดชื่นนาน แปด ชั่วโมง ใหม่ Garnier Super ยู วี Cooling Water Gel Garnier ธรรมชาติในแบบคุณ
เด็กยุคนี้ไม่หยุดอยู่กับที่ เสริมเขาด้วย ไฮ คิว เอส Cool ให้ทุกก้าวของเขาได้ทำมากกว่าที่คิด ใหม่ไปโรงเรียนกับ ไฮ คิว เอส Cool
เฮ้ยผมขาวไม่เป็นไร
แต่ผมไม่ขาวดูดีกว่า ผมใช้แชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิครับ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
เดี๋ยวรีบแก้ให้เลยนะคะ
แม่เสื้อเลอะหนูต้องขึ้นประกวดแล้ว
อืม
วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง
ตัวมัมจัดให้
ดื่มแบรนด์ทุกเช้าเปิดวันเปิดแบรนด์
อร่อยถึงใจคนชอบหมาล่า เผ็ดไฟลุกลิ้นชาทุกตี ปูไทยรสหมาล่าอร่อยถึงใจพวกเราทุกคน
คัดสรรวัตถุดิบจากธรรมชาติหมูกระเทียมพริกไทยกลมกลมอย่างนี้รสดีที่เราต้องการต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในทุกจาน
แพงจัง ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด
ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพง หลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยนะคะ ช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เด็กเจนอนาคตต้องก้าวให้ทันโลก แม่ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้เขา ไฮ คิว ยู เอช ที รวม ห้า สารอาหารและผสมกอส แอล ซี ฟอส ให้ลูกสร้างสรรค์สิ่งใหม่ในแบบของเขาเอง ไฮ คิว ยู เอช ที แม่ว่าใช่ ลูกว่าชอบ